ผมก็ดูมาแล้วจากทางออนไลน์นะครับนะเอ่อทีนี้ถามให้ดีว่าตอนนี้เราสอบปากคำในสำนวนสอบปากคำพยานไปครบหมดหรือยังครับ
ที่กินเหล้าด้วยกันเดี๋ยวมันต้องช่วยกันอะไรประมาณนี้เป็นภาษาชาวบ้านนะครับทางผู้บัญชารู้เรื่องก็ตอนเช้าก็พอเปลี่ยนร้อยเวรให้ก็ไปบอกเขาก็เลยทำให้เรื่องทุกอย่าง
ก็สำหรับในวันนี้นะครับนะก็ท่านผบ.ตร.ได้มอบหมายให้ลงมาติดตามกำกับคดีนะครับเอ่อซึ่งเอ่อ ที่เป็นข่าวว่าตำรวจแม่ฮ่องสอนนะครับไม่รับคดีบ้างนะครับทำดีล่าช้านะครับนะผมก็ลงเพราะอยู่แล้วก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการพูดคุยกับท่านผู้การนะท่านผู้กำกับนะสภ.แม่ฮ่องสอนแล้วนะครับวันนี้ก็ความจริงโดยข้อที่จริงนะครับในส่วนของตัวน้องเขาเนี่ยนะครับนะ ข้อที่จริงก็คือถูกทำร้ายร่างกายจริงนะครับนะขณะที่ตั้งครรภ์อยู่นะครับแต่ว่าเหตุเนี่ยเกิดวันที่สิบเก้านะครับแต่เจ้าตัวไม่ได้มาแจ้งความตั้งแต่สิบเก้านะครับซึ่งไม่ไม่ได้เป็นไปตามข่าวเจ้าตัวมาแจ้งความยี่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้ดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายแล้วก็ได้แจ้งข้อหา ครบถ้วนทั้งสองข้อหานะครับก็คือทำร้ายร่างกายอันเป็นเหตุให้อันตรายสาหัสรวมถึงการบุกรุกในบ้านของผู้เสียหายในเวลากลางคืนนะครับนะ แม้ว่าผู้ต้องหาจะให้การปฏิเสธอย่างไรก็ตามนะครับนะซึ่งขณะนี้ศาลให้ประกันตัวนะตัวพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันนะแต่ศาลใช้ดุลพินิจอนุญาตให้ประกันตัวนะครับก็ไม่เป็นไรก็ก็ไม่เป็นเหตุให้สำนวนนั้นเสียหายนะครับ วันนี้สำนวนเนี่ยมีพยานฐานที่เพียงพอมีประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์โดยเฉพาะ ภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ย ซึ่งได้แยกกันอยู่นะครับก็ให้การยืนยันว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยได้เข้ามาทำร้ายร่างกายในห้องจริงนะส่วนกรณีการตั้งครรภ์นะครับ ทางน้องเขาเนี่ยนะเขาเรียกว่าสละการตั้งครรภ์เองก็คือให้ให้หมอทำแท้งให้เองนะครับคือไม่ได้เป็นเหตุที่ ทำให้การทำร้ายร่างกายเนี่ยการต่อยเนี่ยไม่ได้ต่อยจนเป็นเหตุทำให้ เขาแท้งนะครับสาเหตุที่น้องเขายอมสละการตั้งครรภ์เนี่ยเพราะว่าเนี่ยเขามีลูกเยอะแล้วนะครับเขามีลูกสองคนแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ดูแลไม่ไหวก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะสละการตั้งครรภ์นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้สำนวนดังกล่าวก็สมบูรณ์นะครับ วันนี้ผมก็ลงมาดูทั้งสำนวนการสอบสวนก็ในส่วนสำนวนก็ในสัปดาห์หน้าก็จะมีความเห็นสั่งฟ้อง ตัวผู้ต้องหาไปยังพนักงานอัยการนะครับนะส่วนในตัวน้องเขาเนี่ยตอนนี้อยู่ความดูแลของ ผู้ปกครองบ้านพักเด็กนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปดูไปแวะไปเยี่ยมนิดหนึ่งก่อนจะขึ้นเครื่องบินกลับนะครับนะเพื่อจะให้กำลังใจเขาหน่อยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ได้กำชับนะตำรวจทั่วประเทศในเรื่องของการสอบสวนสืบสวนนะครับกรณีคดีเกิดเหตุนะต้องรีบลงพื้นที่ร่วมกับนิติวิทยาศาสตร์นะเพื่อจะเก็บพยานฐานร่วมกัน จะไม่ทำแบบต่างคนต่างสอบต่างคนต่างสืบแล้วต่างคนต่างเก็บวัตถุพยานนะครับนะเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ไม่มีอะไรที่ ที่เสียหายนะครับนะวันนี้ก็พยานฐานก็ครบหมดนะฮะก็สามารถนำตัวผู้ต้องหาไปลงโทษได้นะครับนะฮะครับผม
ผู้ต้องหานะครับเห็นว่าเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วก็มีการใช้แรงงานต่างด้าว ในพื้นที่แม่ฮ่องสอนซึ่งไม่แน่ใจว่าเข้าในระบบ ที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่แล้วก็
ครับ
มีการใช้หินทราย ที่อาจจะไม่ชอบซึ่งตรงนี้มีการตรวจสอบยังไงบ้างครับ
อ๋อส่วนส่วนนี้ผมไม่ทราบเรื่องที่เขาทำอะไรแต่ว่าเดี๋ยวถ้าทราบแล้วเดี๋ยวจะสั่งผู้กับสืบสวนนะผู้กับโรงพักเนี่ยนะครับผู้กับสภ.เมืองให้ไปตรวจสอบนะครับถ้ากรณีมีแรงงานต่างด้าวก็ต้องจับทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นคนแบบนี้เนี่ยครับนะอะไรผิดก็ต้องจับหมดแหละนะครับนะเพราะฉะนั้น ทำอย่างนี้ ก็ต้องทำทุกอย่างมันถูกกฎหมายนะถ้าทำอย่างนี้แล้วยังไปทำผิดอีกก็ต้องไม่มีที่ยืนในสังคมนะครับนะครับผมครับผมครับครับโอเคครับครับตอนนี้สุขภาพดีไหม
ขอบคุณครับ
โอเคแล้วครับ
แวะเอาเงินมาให้เขาเฉยนะมาเยี่ยมมาเยี่ยมหน่อยมาเยี่ยมหน่อยเออส่วนน้องเขาอยู่ไหม
อ๋อ ครับอยู่ครับอยู่ครับ
นะอ่านะมอบให้หมื่นหนึ่งไว้เอ่อดูแลตัวเองนะนะไว้ไว้ไว้เอ่อไว้เลี้ยงชีพนะครับช่วงที่ยังไม่ได้ทำงานนะอ่านะครับก็ไม่มีอะไรนะก็เอ่ออยู่นี่สบายใจไหม อ่านะที่ท่านผู้ปกครองท่านดูแลอย่างดีนะอ่านะครับนะนะเอ่อก็รักษาสุขภาพนะรักษาตัวเองเดี๋ยวหายแข็งแรงก็จะได้กลับไปทำงานนะครับนะอ่าอย่างน้อยก็เงินก็ใช้เป็นเอ่อเอ่อตัวตั้งต้นได้นะจะได้กลับไปเริ่มต้นนะครับนะอ่านะครับส่วนคดีก็ไม่ได้ไปกวนนะ นะอ่าจับไปหมดแล้วนะครับนะอ่านะถึงแม้เขาจะประกันตัวอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้นะนี่ตำรวจอยู่หมดผู้กับรองผู้การนะผมก็ลงมาเองด้วยนะครับนะเออนะโอเคโอเคนะนั่นเดี๋ยวผมไปก่อนนะโอเคค่ะค่ะโชคดีนะไปนะเป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องนะโอเคนะคะ